สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องกากีมีเกียรตินะครับ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญและน่าสนใจมากๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพของตำรวจไทยมาฝากกันครับ นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปี 2569 ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการฝึกยิงปืนของตำรวจมีความสำคัญยังไง และปีหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปผลการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้กันครับ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ได้มีการประชุมพิจารณาร่างหลักสูตรการยิงปืน Combat Handguns Combat Carbine และ Combat Marksmanship ขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจโท ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ผู้บัญชาการประจำ สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำหน้าที่ที่ปรึกษาสปท.เป็นประธาน วัตถุประสงค์หลักของการประชุมนี้ก็คือ การประชุมพิจารณาร่างหลักสูตรข้อกำหนด และแนวทางการประเมินผลการทดสอบ ก่อนที่จะนำไปปฏิบัติจริงในปีหน้าครับ
ครับปัจจุบันนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ย ได้ทำการพัฒนาหลักสูตรการยิงปืนให้ทันสมัยนะครับให้ทันสมัยและตอบ โจทย์นะครับคือตอบโจทย์ให้ตรงกับ วัตถุประสงค์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝึกไปเนี่ยเพื่อไปใช้ปฏิบัติหน้าที่โดยตรงนะครับไม่ได้เน้นเป็นเรื่องของท่าทางการยิงแข่งขันทางการกีฬานะครับแต่เราในพัฒนาหลักสูตรให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ตำรวจจะต้องไปเจอของจริงๆสถานการณ์จริงๆนะครับ
เป้าหมายชัดเจนครับ เพื่อให้การฝึกและการใช้อาวุธของตำรวจมีความทันสมัย สอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่จริง และเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ มาดูในส่วนของหลักสูตรที่จะใช้ในการทดสอบกันบ้างครับ ในปี 2569 นี้จะมีการทดสอบใน 3 หลักสูตรหลักๆ ครับ ได้แก่ 1. หลักสูตรการยิงปืนต่อสู้ Combat Handguns 2. หลักสูตรการยิงปืน Combat Carbine 3. หลักสูตรการยิงปืน Combat Marksmanship หลักสูตรเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฝึกฝนทักษะการใช้อาวุธในสถานการณ์ทางยุทธวิธีที่หลากหลาย ซึ่งจะช่วยยกระดับความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่และรับมือกับภัยคุกคามต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ การทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีประจำปีนี้ ไม่ใช่แค่การประเมินว่าใครยิงแม่นหรือไม่ เท่านั้นนะครับ แต่มีวัตถุประสงค์ที่กว้างและลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ ประการแรกเลยคือ เพื่อพัฒนาหลักสูตรและการฝึก ให้สอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่จริง ประการที่ 2 เพื่อให้หน่วยตำรวจในภูมิภาคต่างๆ สามารถนำหลักสูตรกลับไป ฝึกได้ด้วยตนเองอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันทำให้คุณภาพการฝึกไม่ต่างกัน ไม่ว่าจะอยู่หน่วยไหน และที่สำคัญคือ เพื่อให้ตำรวจได้ฝึกฝนระหว่างปี และนำผลการฝึกมาใช้ประกอบการทดสอบประจำปี เพื่อยกระดับความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่โดยรวมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้เน้นย้ำถึงเรื่องความปลอดภัยอย่างเข้มงวด การกำหนดมาตรฐานอุปกรณ์ทางยุทธวิธี และการประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผลการทดสอบนำไปปรับปรุงการฝึกอบรม และการปฏิบัติงานได้จริงครับ และในตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้กำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการขออนุมัติตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่จะช่วยยกระดับสมรรถนะด้านการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับสำหรับวันนี้ช่องกากีมีเกียรติต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพตำรวจของเรามากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ